สวัสดีครับผม mindrpg ยินดีต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนสู้ซีรีส์ที่บอกเรื่องที่คุณควรรู้ในการสู้กับตัวละครแต่ละตัวในเกม Street Fighter 5 วันนี้อยู่กันกับ cammy ตัวละคร top tier ตลอดกาลของเกม Street Fighter 5 นะฮะเรามาดูกันว่าก่อนเราจะไปสู้กับตัวละครตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่เราควรจะรู้ไว้ก่อนบ้าง Dive Kick ที่ต้องใช้ในระยะที่ถูกต้อง หนึ่งในท่าหลักในการเดินเกมของ cammy นะฮะก็คงหนีไม่พ้น Dive Kick หรือว่า Cannon Strike นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นท่าที่ทำให้ cammy เนี่ยสามารถเข้าหาอีกฝ่ายได้ด้วยการกระโดดนะฮะอย่างรวดเร็วแต่ว่าท่า dive kick นี้นะฮะก็ใช่ว่าจะใช้กันได้ง่ายๆ เพราะว่าถ้าแคมมี่เนี่ยใช้ท่า dive kick นะฮะลงมาผิดตำแหน่งเนี่ยก็จะโดน punish หรือว่าสวนกลับได้เลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าแคมมี่เนี่ยต้อง dive kick นะฮะให้โดนตั้งแต่ขาของอีกฝ่ายลงไปเท่านั้นนะฮะถึงจะสามารถบุกต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง EX หรือแบบธรรมดานะฮะถ้าหากว่าแคมมี่ dive kick เนี่ยแล้วลงในช่วงบนของอีกฝ่ายเนี่ยฝ่ายที่กันนะฮะก็สามารถกดปุ่มสวนกลับไปได้เลยนั่นเอง แต่ถ้าแคมมี่นะฮะใช้ dive kick ที่มาจากท่าฮูริแกนก่อนแล้วเนี่ยจะทำให้ฝ่ายกันนะฮะต้องกัน dive kick นั้นนานกว่าปกตินิดหน่อยนะฮะก็ต้องระวังให้ดีนะว่าเป็น dive kick ปกติหรือว่า dive kick ที่มาจากฮูริแกนนั่นเอง CA ที่ไวและไกลที่สุดในเกม ท่า CA ของแคมมี่นะฮะจัดว่าเป็นท่า CA ที่ไม่ใช่ท่าทุ่มที่ออกเร็วและไกลที่สุดในเกมนะฮะ ถ้าบางท่าเนี่ยโดยปกติแล้วนะตัวอื่นเนี่ยจะไม่มีทาง punish ได้เลยแต่ว่าแคมมี่เนี่ยยังสามารถ punish ได้ด้วยท่า CA อยู่นั่นเองดังนั้นเนี่ยถ้าตัวที่เราเล่นนะมีท่าเหล่านั้นก็เวลาเจอแคมมี่ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะฮะ นั่งต่อยเบาที่บุกต่อไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วนะปุ่มเบาของเกมนี้เนี่ยถ้าอีกฝ่ายกันได้เนี่ยคนต่อยนะฮะยังได้บุกต่ออยู่แต่สำหรับแคมมี่นะถ้านั่งต่อยเบาเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในท่าที่ใช้บ่อยแต่ว่ามันเป็นท่าที่ไม่สามารถบุกต่อได้นะฮะถ้าฝ่ายกันเนี่ยกดท่าที่ออก3เฟรมออกมาทันทีหลังจากการนั่งต่อยเบาได้เนี่ยก็จะสามารถหยุดการบุกของแคมมี่ได้เลยทันทีนะฮะแต่ไงก็ตามนะฮะนั่งต่อยเบาเนี่ยเป็นท่าที่รวดเร็วมากนะไม่ว่าจะเป็นการออกหรือว่าภาพโดยรวมของท่านะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมใจไว้เสมอว่าเมื่อเห็นท่านี้ปุ๊บต้องกดกลับไปทันทีฮะ Spiral Arrow EX ที่โดนกันแล้วยังได้บุกต่อ ถ้า Spiral Arrow EX นะฮะที่ปกติแล้วเนี่ยจะใช้ในการจบ combo เพื่อ damage ที่รุนแรง หรือว่าใช้เพื่อสลับด้านเวลาที่แคมมี่อยู่ในมุมนะฮะแน่นอนว่าถ้าหากว่ากันได้เนี่ยปกติแล้วจะไม่ safe นะฮะ ยกเว้นแต่ว่าจะเป็นการกันในช่วงสุดท้ายของท่าเท่านั้นนะไม่ว่าจะมาจากการใช้ในระยะที่ไกลสุดของท่านะหรือว่าใช้ตอนที่อีกฝ่ายกำลังลุกขึ้นมา ซึ่งถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เป็นการกันในช่วงท้ายสุดของท่าเนี่ยจะทำให้แคมมี่ได้บุกต่อถึงแม้ว่าจะโดนกันได้นั่นเอง V Reversal ที่ไม่เหมือนตัวอื่น ปกติแล้วนะฮะ V Reversal ที่เป็นท่าโจมตีเนี่ยถ้าหากว่าโดนกันได้ฝ่ายกันนะฮะจะไม่สามารถ punish กลับไปได้ จะได้แค่โจมตีสวนกลับไปให้ฝ่ายที่ใช้ Reversal เนี่ยเปลี่ยนเป็นฝ่ายกันแทนเท่านั้น แต่ว่าสำหรับ cammy นั้นนะฮะถึงแม้ว่าจะมี V Reversal ที่กันยากกว่าตัวอื่นเพราะว่าสลับด้านนะฮะแต่ถ้าหากว่ากันได้เนี่ยจะสามารถ punish แคมมี่ได้เลย หรือหากถึงขั้นที่ว่าสามารถเดาได้ว่าแคมมี่เนี่ยจะใช้ V Reversal แน่ๆนะฮะเราสามารถใช้ dash หลังเพื่อหลบแล้วก็ punish แบบหนักๆได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วนะสำหรับรู้ก่อนสู้กับตัวละครแคมมี่สำหรับรู้ก่อนสู้ในซีซั่นนี้นะก็ขอหยุดไว้ที่แคมมี่ก่อนเพราะว่าอีกไม่นานนะก็จะมีการปรับ balance ของเกมกันแล้ว ดังนั้นนะฮะรู้ก่อนสู้เนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งหลังจากนั้นนะฮะก็อย่าลืมนะกดติดตามเพจ mindrpg ไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆกันนะสำหรับวันนี้ผม mindrpg ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ